สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผม ผมจะมาตอบคำถามนะครับ พี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผมว่านะครับ มันเนี่ยขึ้นต้น มันบ้าใบนะครับ มันบ่มีหัวเลยนะครับ อายุ 3-4 เดือนแล้ว สูงใหญ่นะครับ บำรุงดีนะครับผม ต้นมันสูง ต้นมันใหญ่ เฮ็ดจั่งใดนะครับผม อายุ 3-4 เดือนแล้วนะครับ หัวมันยังขอลอแคแล หัวมันน้อยๆนะครับ คำว่าขอลอแคแลนี่คือหัวมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับผม หัวเล็กนะครับ พี่น้องบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือที่อยู่ทางภาคเหนือภาคกลางนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ หัวขอลอแคแลก็คือหัวเล็กนะครับผม ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับผม มันขึ้นต้นนะครับ มันบ่มีหัวนะครับ วิธีแก้ของผมนะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับ มีอยู่สองวิธีนะครับผม ได้ผลดี และก็เฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับ หัวมันน้ำหนักดีนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับผม อันดับแรกนะครับพี่น้อง วิธีแรกของผมนี่นะครับ ได้ผลดี ต้นสูงใหญ่ 2 เมตร 3 เมตรนะครับ 3 เมตรกว่านะครับ วิธีการของผมก็คือ เด็ดยอดนะครับ หักยอดเลยทันทีนะครับผม หักยอดมันออกนะครับ เนี่ยครับ ยอดตัวนี้นะครับ หักออกไปเลยนะครับผม แล้วมันจะเฮ็ดให้มันเนี่ยลงหัวนะครับ วิธีนี้นะครับ แล้วมันลงหัวดีพร้อมนะครับ วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองนะครับ ฉีดปุ๋ย หรือใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย 0060 นะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ย 0060 ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับผม ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ ถ้าสมมติว่าพี่น้องนะครับ ถ้าต้นสูงแล้วนะครับ ให้หักยอดมันลงนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัว 0060 ไม่ต้องไปผสมนะครับ บ่ต้องไปผสมปุ๋ยสูตรอื่นนะครับผม เพราะว่ามันเฮาใหญ่สูงนะครับ อยากให้มันเฮาลงหัวนะครับผม อยากให้มันเฮาลงหัว ใส่ 0060 หยอดเลยนะครับผม นะครับ หยอดใส่นะครับ ตรงกลางระหว่างต้นนะครับ ตรงกลางระหว่างต้นนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับผม ใส่ปุ๋ยฉีดนะครับ ปุ๋ยน้ำละลายฉีดนะครับ หรือนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ 0060 0050 ฉีดใส่โคนเหง้าเลยนะครับผม ถ้ามันอายุนะครับ 3-4 เดือนแล้วนะครับ รีบเลยนะครับผม มันบ่มีหัวนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงบ้าใบนะครับ บ้าใบบ้าต้นนะครับ บอกง่ายๆว่าต้นมันสูงมันใหญ่เกินไปนะครับ มันเฮ็ดให้มันเฮาบ่ลงหัว นี่คือวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับผม วิธีนี้นะครับ วิธีมันที่ต้นสูงนะครับ บอกง่ายๆ มันขึ้นต้น หัวมันบ่ใหญ่นะครับ หัวมันบ่ใหญ่ แต่ดก แต่บ่ใหญ่บ่ยาวนะครับ หัวมันสิสั้น เนี่ยครับ คือสิ่งที่เฮาบำรุงหลายเกินไป ใส่ปุ๋ยหลายเกินไปนะครับ บางท่านใส่ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่ไร่หนึ่งนี่ อู้ หลายนะครับผม เฮ็ดให้มันนี่ใบใหญ่ใบหนานะครับผม บ้าใบนะครับ บ้าใบบ้าต้นนะครับ เพราะว่าเฮาบำรุงหลายเกินไปนะครับ หลายเกินไป เพราะว่าฤดูกาลหนึ่งนะครับ มันล้นนะครับ ปุ๋ยหลายเกินไปก็บ่ดีเด้พี่น้องนะครับ ให้ใส่พอดีพอเหมาะ แต่ถ้าใส่หลายเกินไปนะครับ มันสิบ้าต้นบ้าใบนะครับ ต้นสูง ใบดก ใบหนานะครับ แล้วบ่ลงหัวนะครับ แล้วบ่ลงหัว วิธีการแก้ก็คือหักยอดนะครับ หักยอดมันลงนะครับ หักยอดมันออกนะครับ ถ้าพี่น้องบ่หักกะใส่ปุ๋ย 0060 หยอดตามโคนเหง้าได้เลย แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยเกรด 0050 หรือ 0060 ฉีดนะครับ ฉีดเร่งใส่นำโคนเหง้าหรือใส่ใบนะครับ ใส่ใบได้เลย เพราะว่าตัวกักเก็บนะครับ ตัวกักเก็บธาตุอาหารนี่คือสิไปสร้างแป้งเนี่ยคืออยู่ในลำต้น อยู่ในลำต้นตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นใจขาวๆนะครับผม ตัวนี้สิเป็นตัวกักเก็บธาตุอาหารโพแทสเซียม เพื่อจะไปบำรุงหัวบำรุงต้นนะครับ บำรุงหัวนะครับ สร้างหัวมันนะครับ เพื่อจะลำเลียงลงไปเลี้ยงหัวมัน เฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับ แต่ว่ามันหลายเกินไปนะครับ มันได้รับธาตุไนโตรเจนหลายเกินไป มันเลยให้บ้าใบนะครับ บ้าใบแล้วก็บ้าต้นนะครับ ต้นสูงนะครับ บอกง่ายๆว่ามันขึ้นต้น เนี่ยครับ วิธีการแก้ไขนะครับ แล้วเฮ็ดให้หัวใหญ่นะครับ น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งสูงพร้อมเด้นะครับ ถ้าเฮ็ดวิธีนี้นะครับ ถ้าเฮ็ดวิธีนี้บ่ว่าจะเป็นหักยอดลงนะครับ บ่ต้องไปย้านว่ามันสิตายนะครับ หักยอดลงได้เลยนะครับ หักยอดลง แล้วใส่ปุ๋ย 0060 นะครับ ในรูปแบบปุ๋ยเม็ด หยอดนะครับ รีบเลยนะครับ อย่าปล่อยไปเด้พี่น้อง ต้นใหญ่ต้นสูงซื่อๆนะครับ ต้นงามซื่อๆ แต่ว่าหัวบ่ได้ หัวบ่มีนะครับ หัวสั่น หัวสั่นคอลอแคแลนะครับ น้ำหนักก็บ่ดี เนี่ยครับ คือผลกระทบที่ตามมานะครับ เราต้องแก้ไขแบบเร่งด่วน อย่าปล่อยไป บางท่านว่า โอ้ย งามแล้วนะครับ งามแล้ว ได้การแล้ว แต่ว่ามัน บอกง่ายๆว่ามันบ้าต้นบ้าใบไปแล้วนะครับ กวดเบิ่งหัวผัดเฮ็ดขอรอแคแลอยู่ 4 เดือนล่ะ บ่ทันกินแล้วนะครับ ถ้าอายุ 4 เดือนแล้วต้องรีบเลยนะครับผม ใส่ปุ๋ย 0060 นะครับ หยอดตามโคนเหง้าได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ใส่ปุ๋ยเกล็ด 0060 นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ ระเบิดหัวมันนะครับ ซอยเพิ่นกระตุ้น ฉีดใส่ตามโคนเหง้า ฉีดใส่ใบนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบละลายน้ำฉีดนะครับ เพราะว่านะครับ ใจกลางนะครับของท่อนมันสำปะหลังนี่นะครับ เป็นโตนะครับ กักเก็บธาตุอาหารโพแทสเซียมเพื่อไปสร้างแป้งนะครับ เพื่อไปสร้างแป้ง เพิ่นสินำลำเลียงลงไปบำรุงนะครับ บ่ว่าจะฉีดใส่ตามโคนเหง้าก็ได้ ฉีดใส่ก้านใส่ใบก็ได้นะครับผม ขอแต่ว่าให้มันซึม ให้เพิ่นดูดซับเข้าไปนะครับ เพิ่นจะนำไปเลี้ยงหัวนะครับ ปุ๋ย 0050 0060 ใส่ได้ครับพี่น้อง รีบเลยครับ อย่าช้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าปล่อยไปนะครับ มันขึ้นต้นแล้วนี่นะครับ ถ้าปล่อยให้เพิ่นอายุหลายกว่านี้นะครับ เพิ่นจะนะครับ จะหาวิธีแก้ยากนะครับ หาวิธีแก้ยาก เพราะว่าตัวนี้ก็เคยผ่านมาคือกันนะครับ บ่แม่นว่าต้นมันสูงเร่งอย่างเดียวเลย หัวมันต้องใหญ่ หัวมันต้องดกนะครับ บ่แม่นนะครับ ตัวนี้มันต้องไปพร้อมๆกัน บำรุงไปพร้อมๆกัน บ่แม่นว่าสิต้นสูงอย่างเดียวนะครับ ใบหนาใบดกอย่างเดียวบ่ได้นะครับ เฮาต้องมีปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียม ซอยไปกระตุ้น ซอยระเบิดหัวมันนำนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นสูงมันบ้าใบแล้วนะครับ เฮาต้องใส่เด้อ 0060 อย่าลืมครับ สามารถนำไปหยอดได้ ถ้าเพิ่นเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นเริ่มได้ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ ใบเพิ่นจะเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองจะเริ่มร่วงนะครับ บ่ต้องไปตกใจนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลมาจากการใส่ปุ๋ย 0060 นะครับ เพื่อเร่งให้เพิ่นสร้างแป้งนะครับ เพื่อเร่งให้เพิ่นลงหัวไวนะครับ บ่ต้องไปตกใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เด็ดยอดเพิ่นไว้นะครับ หักยอดเพิ่นไว้นะครับ นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับ โตต้นบ้าต้นบ้าใบนะครับ ตัวนี้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ใส่แบบนี้นะครับ สูตรนี้ดีมากครับ ได้ผลผลิตสูงพร้อมครับผม ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ